สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้มักแนวแซ่บ เอ่อแนวแซ่บของแซ่บสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผม ก็ อยู่กับผมในรายการแนวแซ่บ channel ครับผม มื้อนี้ก็มีซกเล็กครับ มากินข้าวเที่ยงเด้อยายเด้อ ซกเล็กครับซกเล็กกับจ้ำจุครับ จุเอ่อจุเนื้อนี่นะครับครับ ตับ ตับหวาน อ่า ตับหวานเนื้อครับโอ้คำใหญ่เนี่ยได้ผู้บ่าวเฒ่า ก็มีสามสิบกีบครับสามสิบกีบครับ คันแทนามันก็มี ครับทางแทนามันก็มีซกเล็กครับ ซกเล็กแต่กี้ผู้บ่าวเฒ่าขายอยู่ตลาดเอ่อสี่แยก เอ่อแถวแถวสี่แยกนะครับสี่แยกหัวหน้า ครับแถวแถวต้นโพต้นต้นไห้บ่ ครับต้นไห้นะครับเดี๋ยวขายแทนเอื่อยอยู่ข้าวหนึงส่วงหนึง เดี๋ยวนี้ก็ปางซุ่มแล้วล่ะครับ <laughs> มาครับมากินข้าวนำกัน ผักมื้อนี้ก็มีหมักแตงเนาะครับเออ ก็ยังก่อนนี่ครับตุ่มฝรั่งครับตุ่มฝรั่ง ตุ่มฝรั่งผักกระจ้อนเนาะครับบ้านเฮาเนาะเออ ผักกระจ้อนผักเอ่อสลัดเนาะครับผักสลัดอ่า ผักหมากแข้งเนาะครับเก็บมาเองนะครับเก็บน้ำมือเลย <laughs> ผักอีเลิศครับผักผักอีเลิศล้อมเลยก็มีถั่วครับถั่วแหล่ครับถั่วแหล่ ถั่วแหล่ถั่วขาวครับอ่า ปลูกไว้ข้างเฮือนน้ำครับ ถั่วแหล่ถั่วขาวครับผม ครับหมักแตงน้อยอ่า <laughs> หมักแตงน้อยนี่ที่เห็นคลิปเออตำมะกล้วยนะครับ แตงน้อยแตงใหญ่เอ้ยมะเขือน้อยมะเขือใหญ่นะครับเออฮะ ก็มีพริกหลอแล้วครับอืมอ้อมไปเบิดครับ ผู้เฒ่าก็เอาติ๊บผู้เบาเฒ่าก็เอาติ๊บเข่ามานำนะครับมื้อนี้ <laughs> ติ๊บเข่าใหญ่ติ๊บหนึ่งเออ มากินข้าวนำกันเด้อครับบัดตานี้เปิดติ๊บเข่าไปก่อนบัดตานี้ผม นะครับบรรยากาศ น้องสา น้องสาบ้านเฮาบ้านไอ้หน้าอุดมนี่แหละครับเออ น้องสาหลวงเพิ่นสาลวกให้อืมเขาก็เหลือง เขาก็เหลืองแล้วครับใกล้แล้วล่ะอ่า ใกล้สิได้อันนี้ละอามากินข้าวด้วยยายไปตานี้ อืม เนื้อน้ำอะ บรรยากาศเสียงรถอีแตกแตก ท้องมาท้องหน้าบ้านเฮา เริ่มเพชรเลยได้บัดตานี่ใหญ่ เสียงนกนะครับนกฮ้อง เมื่อกี้อาทิตย์ผมก็เลยเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวแล้วหน้าผม สิบเอ็ดไร่ครับตรงนี้ ไร่ทั้งน้องสานั่น อืม แซ่บครับแซ่บ เฮ็ดเองกับมือเลยครับ ขนาดนัดวันอาทิตย์มื้อเช้า ของเคียงหมูแม่สำลีเพิ่นเนื้อเพิ่นสดครับสด เป็นบรรยากาศครึมๆแน่เด้อครับมื้อนี้ ครึมๆแน่ หลังพายุเข้าพายุพายุออกเนาะ ฟังความเปียก็มาไว้ทั้งทั้งขางเลยครับมักกินเนี่ย ใบมะกรูด อ่าสวงครับสวง อืมมันพริกลองใส่พริกล้อจักบาทก่อน แล้วไฟไฟพริก อืม ลูกโดดลูกโดดของเขาเอิ้นลูกโดดเนาะครับ อืม บ่ได้เฮ็ดดนล่ะ แต่เอื้อยเซียนให้ขายพุ่นครับ ใส่กับจุนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ จุตับหวาน <coughs> ร่มกับหลายครับ ร่มก็มี โอ้ยตอนนี้ตอนมันไง เดี๋ยวผม ห่อมันก่อน เนื้อเราสดอีหลีครับเคียงหมูแม่สำลีเพิ่น เคียงหมูแต่ขายเนื้อนำเลยครับมีทั้งเนื้อทั้งหมู ยามเช้าก็อยู่หน้าหน้าเซเว่นบ้านหัวหน้านะครับ
น้ำลายไหล
ถ่ายหน่อยก็ไม่นำ ขอที่เผาลงเพิ่นเพิ่นเอาที่เผาหน่อยมานำ อืมนี่ครับ คันเทน่าเพิ่น อืมไผข่าวแถวบ่ดีนี่บ่แนะนำปานใดเด้อครับ คันเทน่า หลังกรอบๆอืม ตะวันเดี๋ยวก่อนจะจับ เริ่มเผ็ดเลยเด้อครับ เผ็ดก็กินหมักแตงนะครับ อืมมันก็เศร้าเผ็ดเนี่ย เสียงนกเขา บรรยากาศน้องสา โขดหินนะครับ มีหินเนี่ยกกมะพร้าว ผมปลูกเพิ่น พอปลูกไว้มะพร้าวกล้วย หน่อไม้ <coughs> กระถิน <laughs> หินมันเกิดเองครับกระถิน อืมลูกโดด ไม่ค่อยกินดิบปานใดหรอกครับโดนๆเถอะผม ทำมันจีบ คันเทน่าตับหวาน สุเนื้อ เนื้อสด <coughs> ชกเล็ก <coughs> แซ่บแซ่บครับแซ่บโดนๆเถอะบรรยากาศดีๆ เห็นไหมครับสุดท้ายนะประธาน อิ่มพอดีครับ ตอนเที่ยง หลังมาจากขายของเลยครับขายหนามกันตลาดนัด หัวหน้านี่ล่ะ มันเริ่มเปิดละ คนบางแน่ละ แม่ค้าก็บ่ค่อยหลาย อืมโอ้ยพอดีเบิดครับพอดีเบิด แซ่บครับแซ่บ โดนๆเฮ็ดฝีมือเจ้าของ พอดีอิ่มครับ เดี๋ยวกินน้ำกันครับ บรรยากาศท้องทุ่ง ลมพัดเย็นๆเนาะครับครึมๆเมืองมืด เมฆครึมๆ อ่า <coughs> มื้อนี้คลิปซกเล็กเนาะครับซกเล็กกับจุจุเนื้อ ก็มีหยังก่อนครับเออมี เนื้อหมูเนื้อเนื้อสด ตับหวานเนาะครับเออกับคันแทน่า สามสิบกีบ <laughs> อันสุดท้ายสามสิบกีบ ก็พอดีอิ่มอิ่มเก่าเที่ยงช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมง เสียงนกเสียง ภาพผู้ ผู้ไอ้ขาบน้องสาโขดหินเนาะครับเออ ครับ ผู้บ่าวเฒ่าก็สิได้ล่าไปก่อนนะครับ ด้วย ผู้ใดมากก็กด กดเอ่อกดเอ่ ซับสไครบ์อยู่ครับติดตาม กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เออ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวเฒ่า จัดรายการต่อๆไป กดกระดิ่งนำบ่ครับกระดิ่ง เพื่อเตือนว่าคลิปผมอัปโหลดแล้วมันสิดังติ้งขึ้นเลยนะครับครับผม ครับ ก็ขอลาคลิปเอ่อ นี่แหละครับซกเล็กกับ จุนี่แหละครับไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ